โอเคครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการกำจัดตัวไรฝุ่น แล้วก็เห็บหมัดที่อยู่บนเตียงนะครับ ด้วยเครื่อง STEMAR ที่เป็นเทคโนโลยีของที่อเมริกานะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะพ่นไอน้ำความร้อนเนี่ยลงไปที่ฟูกที่เตียงนะฮะด้วยอุณหภูมิเนี่ยถึง 100 องศาด้วยกัน ความร้อนเนี่ยค่อนข้างที่จะร้อนมากๆเลยนะครับ จากการสัมผัสตรงนี้เนี่ยนะฮะจะรู้เลยว่า ฟูกเนี่ยร้อนมากจนมือไม่สามารถที่จะจับลงไปได้เลย เจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญของเราเนี่ยนะครับ ก็คือจะ ไล่พ่นตัวไอน้ำความร้อนเนี่ยนะฮะไปเรื่อยๆ จนหมดทั้งเตียงเลยนะฮะเพื่อให้ตัวไรฝุ่นเนี่ยแล้วก็ตัวเห็บหมัดเนี่ยตายสนิทรวมถึงตัวไข่แล้วก็ตัวลูกของมันด้วยนะครับ หลังจากที่ทำตัวนี้แล้วเนี่ยเราก็จะต่อด้วยเครื่อง เซเลน่าที่เป็นเครื่อง ตบ กำจัดตัวซากตัวไรฝุ่นทั้งหมดเลยที่ตายอยู่บนเตียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับตรงนี้